ดวง 12 ราศีประจำเดือนมีนาคม 2563 ผู้ที่เกิดราศีเมษ 16 เมษายน ถึง 15 พฤษภาคม การงานงานที่รับผิดชอบต่อจากคนเก่าที่ออกไปค่อนข้างวุ่นวายทั้งเอกสารรวมทั้งการวางระบบที่ต่างกันจำต้องแก้ไขให้สอดคล้องกัน งานที่เกี่ยวข้องกับการส่งออกสินค้าต่างๆยังคงมีการติดต่อและการเดินทางเพื่อเจรจาและเซ็นสัญญาต่อเนื่อง งานด้านโปรเจกต์ที่รับผิดชอบอยู่เกี่ยวกับการออกแบบอสังหาริมทรัพย์เป็นโครงการใหญ่ที่ต้องดูแลรอบคอบพร้อมทั้งความละเอียดของข้อมูลต่างๆอีกทั้งเพื่อนร่วมทีมที่ทำงานร่วมกันต้องคอยช่วยซึ่งกันและกันเพื่อให้เสร็จสมบูรณ์ตามที่รับไว้ ด้านงานที่รับเป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับกฎหมายมีเข้ามาพอควรทั้งใกล้และไกลทำให้ต้องเดินทางบ่อย งานที่เกี่ยวข้องกับการเจรจาซื้อหรือขายต่างๆยังคงได้ลูกค้าทั้งเก่าและใหม่ บางขณะก็เหมือนมีโชคช่วยได้ลูกค้ารายใหญ่เข้ามาช่วยเพิ่มให้มียอดขายให้ดียิ่งขึ้น หรือผู้ที่เล็งหางานใหม่อยู่นี้พอมีเข้ามาให้เลือกอยู่บ้าง การเงินหมุนเวียนกันไปได้ยังพอมีความมั่นคงกับปัญหาเศรษฐกิจที่มีอยู่ทั่วโลกในขณะนี้ สิ่งไหนที่ไม่จำเป็นก็จะไม่ซื้อให้สิ้นเปลือง บางครั้งก็เริ่มมองหาสินค้าที่พอนำมาขายทางออนไลน์หรือในวันหยุดบ้างก็พอมีรายได้เพิ่มนิดๆหน่อยๆด้านเกี่ยวกับโชคลาภลาภลอยผู้ที่ชอบเสี่ยงก็ได้มากพอสมควรหรือท่านที่ไม่ชอบเสี่ยงก็พอเสี่ยงได้บ้าง ความรัก ความสุขในครอบครัวเป็นสิ่งที่ต้องคอยดูแลหมั่นเอาใจใส่บางครั้งอาจจะมีผิดใจบ้างแต่ไม่ควรปล่อยไว้นานควรหันหน้าคุยถึงปัญหาที่ผ่านเข้ามาเพื่อจะได้ช่วยกันแก้ไขให้ผ่านพ้นเพื่อความสุขเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ที่มีปัญหาถึงขนาดต้องเลิกร้างกันไปแม้ใจยังรักก็มาจากคำว่าทิฐิปล่อยให้เข้ามาในใจสำหรับคนโสดค่อยๆมองดีกว่าเหมือนคำโบราณช้าๆได้พระเล่มงามสุขภาพความดันผิดปกติกระดูกคดปวดเข่าเบาหวาน ผู้สูงอายุควรระวังเกี่ยวกับกระดูกเสื่อม เส้นเลือดหัวใจตีบมีเกณฑ์เข้ารับการรักษากระทันหัน หรือเกี่ยวกับโรคประจำตัวที่ต้องปรึกษาหมอประจำ การทำบุญเพื่อเสริมดวงบริจาคเพื่อเด็กอนาถา บริจาคข้าวสารที่มูลนิธิเทียนฟ้า หรือไหว้เจ้าแม่กวนอิมไหว้พระวัดราชบพิตรไหว้เจ้าพ่อหอกลองไหว้หลวงพ่อโต